ในยามที่โลกถูกปีศาจคุกคาม พระแม่กาลีถือกำเนิดจากพลังโทสะของพระแม่ทุรคา เพื่อทำลายความมืดและฟื้นฟูสมดุลแห่งจักรวาล พระแม่กาลีเหยียบผืนดินแห่งสนามรบก้าวแรกที่นำพาแสงสว่างกลับสู่โลก ท่ามกลางเสียงโห่ร้องของปีศาจ ด้วยพลังอันเกรี้ยวกราด พระแม่กาลีโหมกระหน่ำใส่เหล่าปีศาจ กำจัดพวกมันด้วยสายฟ้าแห่งโทสะ ทุกครั้งที่พระแม่กาลีสังหารปีศาจ พลังของพระนางก็ยิ่งทวีขึ้นจนเหล่าทวยเทพต่างหวาดเกรง เพื่อหยุดพลังแห่งการทำลายล้าง พระศิวะบรรทมลงบนเส้นทางของพระแม่กาลี เป็นสัญญาณแห่งความรักและการยั้งยั้ง เมื่อพระแม่กาลีตระหนักว่ากำลังเหยียบพระศิวะ ความโกรธพลันสงบลง กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งการรู้แจ้งและการควบคุมตน พระแม่กาลีแปรเปลี่ยนจากเทพีแห่งสงคราม เป็นมารดาแห่งสรรพชีวิต เปล่งประกายด้วยพลังแห่งความรักและการปกป้อง เรื่องราวของพระแม่กาลีจะยังคงอยู่ชั่วกาล เป็นสัญลักษณ์ของพลัง การรู้แจ้ง และความรักอันไร้ขีดจำกัด